สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้เรามาอยู่ที่ศาลปู่ย่านะครับ จังหวัดอุดรธานีนะครับ วันนี้เรามาดู เสน่ห์แสงศิลป์ถิ่นอีสานนะครับ งานแสดง แสงสีนะครับ อยู่ที่บริเวณศาลปู่ย่า นะครับ บริเวณหนองบัวนะครับ ข้างหน้านี้จะเป็นหนองบัวนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปชมกัน ก็พี่กรณ์น้องก้าวอยู่ไหนเนาะนี่ เมื่อกี้วนหาที่จอดรถนะครับ คนเยอะมากนะครับ รถเยอะมากนะครับ แต่ก็น่าจะไปอยู่ในโซนนี้แหละคิดว่านะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูนะครับ ก็จุดแรกเลยนะครับ เหมือนเป็นซุ้มประตู ซุ้มประตูสวยมากครับผม ซุ้มประตูเข้ามานะครับ เดี๋ยวเดินไปเรื่อยครับ ไม่รู้พี่กรณ์น้องก้าวอยู่ตรงไหน โอ้นี่ไงนี่ไงเจอแล้วเจอแล้วกำลัง ถ่ายเซลฟี่อยู่ตรงนี้นะครับ
แล้วเราลูกบัวเดี๋ยวละ
อยู่หน้าประตูปูน อุ้ยอะไรอ่ะ ตรงนั้นอ่ะ โอ้มีแสงอะไรออกมา เอาเดินไปลุกไหมเดินดูไหม นู่นเยอะอยู่นะนู่นมันอ้อมไปนู่นนั่นน่ะอ้อมหนองเลยนะ ถ้ายายไอ้นี่ก็เดินถ่ายอยู่แถวนี้ยายนะถ้าไปว่าได้ เดินไปก็ได้
ฮะ อีพ่อ
ฮะ
หนูนั่น
เอาไปตรงนี้ไปตรงนี้ เข้าตรงนี้ เหรอ
ไปทางนี้ไหมนี่
อ๋อนี่มันจะเป็นไอ ศาลาเฉยๆใช่ไหม เอางั้นมาฝั่งนี้ เดินอ้อมไหวไหมล่ะ นู่นน่ะตรงนู้นน่ะ เอาไปตรงนี้ อันนี้ไม่เข้าไปนะครับ ก็จะเดินไปก็จะเป็นศาลานะครับ ศาลาก็สวยมากนะครับ คนก็ขึ้นไปเยอะอยู่นะ
ตรงนี้จะได้วิวดีกว่า
วันนี้มากับคุณยายด้วยนะครับ คุณยาย หลังจากเรามากินสุกี้ตีน้อยเลี้ยวนะครับ เอาไอ้เกไปไหนวะ
ดีๆหลีกทางเขาด้วย
เร็วมากเลยเกล่า <laughs> อันนี้ก็จะเป็น ศาลานะครับ เขาแสดง สวยมากนะครับ ก้าวไปช้าๆก้าวไปช้าๆเดี๋ยวเราจะไปดูโซนอีกโซนนู้นนะครับ เราจะเดินไป นะครับ เดินไปนู่นเลยนะครับ เดินเสร็จแล้วก็ไปขึ้นรถพอดีแหละ ฝั่งนู้นนะ อ่ะไป มาถึงแล้วนะครับ ตอนนี้อีกจุดหนึ่งนะครับ เป็น เหมือนเป็นลูกกลมๆอ่ะเขาเรียกอะไรก็ไม่รู้ มันจะเป็นที่ถ่ายรูปนะครับ ถ่ายรูป ก็ สวยมากนะครับ เหมือนกับไอ้ระบบสุริยะอะไรสักอย่าง ใช่ไหมก้าว เอายืนดูสิก้าว โอ้เท่มากเท่มาก one two three แชะโอเค เดี๋ยวเราไปดูสะพานตรงนู้นอีกนะครับ มีเสียงฝั่งนู้นจะมีเสียงด้วยนะ ไม่รู้เสียงอะไร คุณยายเริ่มหมดแรงแล้วนะครับ ยังไปไม่ถึงไหนนะ คุณยาย ไปแล้วสวย สะพานแห่งกาลเวลานะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูนะเป็นยังไงบ้าง เอาไปก่อนไป ไปกับคุณยาย ไปแล้วนะครับ ส่วนก้าวนี่ไปก่อนเพื่อนเลยครับ ไม่รอเลยนะครับ วันนี้อากาศเย็นสบายดีมากนะครับ ไม่ร้อนนะครับ อากาศเย็นสบาย
หลายอยู่ไสบุนี่
สวยมาก พี่กรณ์ต้องเดินไปอีกถึงจะถ่ายรูปได้ นะคนมา ถ่ายรูปเยอะเลยนะครับ ตรงนี้ ก็ ยายเพิ่งเดินมานะครับ เดินมาช้า เด็กก่อน โอ้ข้างหน้ามันเหมือนแบบ มีอะไรสักอย่าง เดี๋ยวเราไปเดินไปดู โอ้ตรงนี้เย็นสบายจังเลยก้าว ข้างบนนี้เย็นมากเลย เย็นสบายเลยอ่ะ
หลายไสล่ะฮะนี่
คุณเด อยู่กับแม่คุณเด โอ้ตรงนี้เย็นมากเลย เย็นสบาย
แม่ยังล่ะอากลาก
เดี๋ยวเราจะลงไปดูด้านล่างนะครับ ก้าวดูอะไรเหรอโดนสะกดจิตหรือเปล่าเนี่ย <laughs> กำลังดูแบบ อะไรก็ไม่รู้นะครับ หมุนอยู่ด้านบน
ไฟเพิ่นนั่นแหล้ว
อุ้ยสวยฝั่งนี้สวยฝั่งนี้สวย
คุณเห็นบ่แล่นรวยๆอยู่เทิงฟ้า
ก้าวมาดูฝั่งนี้ก้าว
มาแล้วพี่
อุ้ยสวยมากเลย อุ้ยสวยมากครับท่านผู้ชมครับ การแสดง
มีอีก
แสงสีอู้อย่างนี้สวยมากนะครับ ตรงนี้จุดนี้สวยมีควันด้วยอ่ะ
มีควันด้วย ควันละหมอกอะ
โอ้สวยมาก
ดูทรงแล้วจะเป็นไอ
โอ้สวยมากครับคริสตัลนะ โอ้มีควันออกมาด้วยครับ
โก้หรือเปล่าเนี่ย
โอ้ตรงนี้อย่างสวย โอ้โหดูครับ สวยมากครับ มันน่าจะเป็นตัวนู้นนะที่มันส่องอ่ะพี่กรณ์
ดิสโก้เหรอ
ใช่ ด้านบนเนี่ยนะที่ส่องไอ้นี่ลงมานะ
สูงมากเลยควัน
นี่นะครับ อันนี้ก็จะมีควันออกมาด้วยนะครับ <laughs> สวยสวยสวย อัศจรรย์สวยงาม ครับเดี๋ยวเราจะไปชมจุดต่อไปด้านนู้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็น สะพานบทเพลงวิถีเองกอนะครับ ตำนานนักรบเองกอ อะไรสักอย่างนะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับ ขึ้นไปแล้วครับ พี่กรณ์ก็ขึ้นไปแล้วครับน้องกาวกับพี่กรณ์ ก็เป็นสะพาน อีก แห่งหนึ่งนะครับ เราจะเดินข้ามไปฝั่งโน้นนะครับ โอ้ข้างบนนี่เย็นมากเลยอะ เย็นสบาย
ตรงนี้ยิ่งเย็น
ขึ้นมายืนเทั้งผีเย็นเย็น ยืนก่อนก้าวอย่าเพิ่งไป อากาศเย็นสบายเดี๋ยวถ่ายรูปให้สักรูปก่อน พร้อม1 2 3แฉะ เรียบร้อย
แล้วก็มีอันนี้ด้วย
ฝั่งนู้นก็ เหมือนสายรุ้งนะครับ สวยครับ เหมือนสายรุ้งอะ ไปดูไฟหยดน้ำค้างที่หยดอะไรสักอย่าง แต่เย็นมาก ไป <laughs> ไปอีกแล้วไอ้ก้าว ครับเดี๋ยวพาไปดูเหมือนมันเหมือนเล่นเปียโนเลยก้าวดนตรีน่ะ ที่เขาบอกว่าดนตรีบทเพลงแห่งเองกอ
ไปกัน
เนี่ยเหมือนเล่นกดคีย์เปียโน ไปไม่ได้ลูกมาฝั่งนี้มันน้ำ ต้องอ้อมไปฝั่งนู้นครับมาเร็ว ก็เป็นลักษณะของ ไฟหยดนะ ไฟ เหมือนหยดน้ำค้าง สไลด์ลงมานะ เดี๋ยวเราไปดูนะครับสะพานต่อไปนะครับ สะพานที่เท่าไหร่เนี่ย สะพานที่3หรือที่4แล้วจะข้ามไปจะเป็นอะไรนะครับ หลังขึ้นไปนะฮะแต่ว่า ยายยังมาไม่ถึงไหนเลย <laughs> ยายเหนื่อยแล้ว <laughs> เดี๋ยวรอยายก่อนลูก รอยายก่อน
ยังไงอ่ะ
เหมือนเสียงเครื่องปั่นไฟหรือเปล่า เขาน่าจะใช้เครื่องปั่นไฟปั่น บรรยากาศเย็นสบายมากเลยนะครับช่วง กลางคืนนะครับวันนี้ จุดนี้ก็จะเป็น ค่ำคืนแห่งการบูชานะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่า แสงสีจะเป็นแบบไหนนะครับ อยู่บริเวณนี้นะครับ บริเวณศาลานะครับกำลังแสดง น่าจะมีดอกบัวอยู่ตรงกลางนะครับเดี๋ยวเข้าไปดูนะครับ กำลังแสดง มาดูกันนะครับโอ้ อากาศเย็นสบายมากเลย แต่ฝั่งไหนล่ะอุ้ยฝั่งนู้นมี อุ้ยออกมาแล้วสวยสวย สวยมากครับ
เขาบอกว่ามันโชว์อะไรนะ โชว์ปลา
สีสันสวยงามนะครับ แบบ ดอกบัวนะฮะ ใช่ดอกบัวไหมก้าว ก็ คนก็มาเยอะเหมือนกันนะครับ ยายขึ้นมาหรือยังอ่ะ
ปลาเต็มเลย
มาเลยนะครับก้าวก็มาดูสวยไหมก้าวเอาไปดูตรงนู้นลูก สวยไหม เดี๋ยวเท้าลงไปนะ ครับก็ สวย เอายายมาแล้ว <laughs> ยายเพิ่งมาถึง <laughs> ยายมาถึงแล้วมาฟังนี่ยายมาฟังนี่มาฟังนี่ มาอยู่กับหลานนี่ มองเห็นอยู่ พูดนะเบิ้งบุญ ก็ คนมาเยอะนะครับตอนนี้ มาเยอะมากเลย เยอะทุกจุดนะครับตอนนี้คน อันนี้ เขาจะเน้นในเรื่องของแสงสีนะครับ ไม่ได้เปิดไฟนะครับปิดไฟหมดนะครับด้านบนก็ เปิดเฉพาะที่ใช้จัดแสดงนะครับ
ไปกันต่อ
โอ้โหยังไม่เหนื่อยไปกันต่อใช่ไหมพี่กรณ์น่าจะมาประมาณครึ่งทางแล้วนี้เราเดินมาได้น่าจะประมาณ1 กิโลแล้วนะครับ ก็ การจัด แสดงก็จะน่าจะล้อมรอบบริเวณ พื้นที่ของหนองบัวนะครับ ล้อมรอบเลยนะครับซึ่งถือว่ากว้าง กว้างมากนะครับตอนนี้น่าจะมาได้ ประมาณเศษ1/3ล้อมรอบก็น่าไม่น่าจะต่ำกว่า3 กิโลนะครับ สำหรับใครที่อยากจะเข้ามารับชมนะครับ พญานาคาล่องทะเลบัวแดง มาดูกันนะครับจุดนี้จะเป็นยังไงนะครับ
ป้า เทียงเจียว เลยป้าเทียงเจียว
ก็สวยนะครับสวย เป็นเหมือนเอาไฟจัดแสดงด้านล่าง แล้วก็ด้านบนนะครับ ด้านบนจะเป็นวงกลม ด้านล่างก็จะเป็นเหมือนขด หลอดไฟนะครับสวยงามนะครับ นี่ครับเป็นแบบ หลอดไฟ นะครับล้อมรอบต้นไม้นะครับด้านบนก็จะมี เป็นเหมือน วงของ ไฟนะครับจัดแสดงยาวไปนู่นนะครับ จุดนี้นะครับ ไปแล้วครับ พี่กรณ์น้องก้าวแล้วก็ยายสวรรค์กำลังเดินไปเรื่อยๆนะครับ บรรยากาศเย็นสบายดีมากนะครับนี่ก็จะเป็น หนองบัวนะครับน้ำ สุดยอดไปกันต่อเหนื่อยหรือยังก้าว
ไปกันต่อ
พี่กรณ์ตรงนี้ แสงสนุกแห่งอนาคต ตัวนี้ก็จะเป็นสนามเด็กเล่นนะครับ เป็นสนามเด็กเล่น เข้าไปเล่นเลยก้าวแต่ตรงนั้นมีน้ำไม่ต้องไปเล่นนะชิงช้านะ เอาตรงจุดอื่นไม่ต้องมาเล่นตรงชิงช้า โอ้อากาศเย็นนู่นไงสไลเดอร์นะตรงนู้นนะสไลเดอร์นะ เป็นจุดสนามเด็กเล่นนะครับเขาก็ เอา ไฟเอาแสงสีเข้ามานะครับ ดูแล้วก็สวยงามอีกแบบหนึ่งนะครับ ก็เป็นจุดอีกจุดหนึ่งที่เด็กๆให้ความสนใจนะครับ ผู้ปกครองก็ มากันเต็มกันเลยนะครับนี่ครับ สวยงามอีกจุดหนึ่งนะครับ ปรากฏว่าตอนนี้ก็ได้มาครึ่งทางนะครับไม่ไหวแล้วนะครับ ยายกับหลานก็ยังมีจุด ที่ต้องเดินอีกประมาณน่าจะ2 กิโลกว่าได้ครับตอนนี้เดินมาประมาณ2 กิโลกว่าๆนะไม่ไหวนะครับก็ได้มาประมาณครึ่งทางนะครับต้อง เดินกลับไปเอารถมารับนะครับ สำหรับท่านใดนะครับที่สนใจมาชมการแสดงนะครับแสงสี นะครับแสงสีเสียงที่บริเวณศาลปู่ย่า นะครับ อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีนะครับก็จะเป็นอยู่ที่จัดอยู่ที่หนองบัวนะครับบริเวณ รอบหนองบัวก็สามารถที่จะ มารับชมได้นะครับผม กลับไปเอารถก่อนครับคลิปนี้นะครับพาพี่กรน้องก้าวมาดู นะครับบรรยากาศช่วงกลางคืนครับผม ฝาก FC นะครับช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับที่เข้ามารับชมแล้วนะครับเจอกันใหม่นะครับคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ